มีคำถามว่าต่อมลูกหมากโตสาเหตุจริงๆแล้วเกิดจากอะไร เพราะว่าต่อมลูกหมากมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ล้อเล่น เห็นไหมครับว่าความสำคัญของการที่ตรวจสุขภาพเราเนี่ยตรวจเพื่อป้องกันโรค สวัสดีครับ พบกับคุณหมออัญญพุทธนะครับหมอเวชศาสตร์ชะลอวัยอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชายนี่มีอาการเหล่านี้หรือไม่อันที่หนึ่งรู้สึกว่าในกระเพาะปัสสาวะเรามีปัสสาวะอยู่ยังมีอยู่หลงเหลือ 2 ฉี่ไม่พุ่งไหม 3 หยดหรือไม่ 4 เวลาที่จะปัสสาวะนี่ลำบากหรือว่าเวลาที่จะเสร็จนี่ลำบากไหมลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนมากกว่า 2 ครั้งหรือไม่อะไรประมาณนี้หรือมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของภาวะต่อมลูกหมากโตผู้ชายนะอายุมากขึ้นเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นเรื่องของภาวะต่อมลูกหมากโตมีคำถามว่าต่อมลูกหมากโตสาเหตุจริงๆแล้วเกิดจากอะไรเราก็ตอบตรงๆว่าไม่ทราบสาเหตุแต่ความสัมพันธ์ที่จะส่งเสริมในการที่จะทำให้เกิดโรคอย่างที่บอกครับว่าหมอชอบจะพูดเสมอว่าเมื่อมีผลเนี่ยมันต้องไปหาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดผลใช่ไหมครับแล้วเราจะได้รักษาเหตุของการเกิดผลได้พอรักษาเหตุได้ผลก็จะดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าไอ้สิ่งที่เรามีปัญหาเนี่ยนะของเพศบ่งบอกถึงความเป็นเพศเช่นต่อมลูกหมากเป็นของเพศชายนะครับผู้หญิงไม่มีต่อมลูกหมากโตถูกไหมครับเพราะงั้นพอเราเป็นเรื่องของตัวต่อมลูกหมากโตเนี่ยพูดถึงเรื่องของเพศเราก็มองว่าไอ้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างหนึ่งเรื่องของฮอร์โมนเราเป็นยังไงถ้าจำได้นะครับหมอเคยพูดเรื่องของฮอร์โมนนี่มีความสำคัญอย่างมากฮอร์โมนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็แต่เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนนะครับเทสโทสเตอโรนนะครับ DHEAS หรือคอร์ติซอลเนี่ยซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเรียก steroid hormone pathway เนี่ยมันไม่สมดุลสิ่งที่เราได้รับผลกระทบคือคอเลสเตอรอลสูงแล้วคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมันมามีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนยังไงเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงเป็นภาวะที่ฮอร์โมนมันไม่สมดุลคือเหตุอันหนึ่งที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงเพราะอะไรเพราะคอเลสเตอรอลเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนทีนี้เมื่อเราพูดถึงฮอร์โมนเกี่ยวกับต่อมลูกหมากดร.จอห์นอาลีนะครับซึ่งเป็นแพทย์ชาวอเมริกันพูดถึงว่าภาวะเอสโตรเจนเด่นหรือเอสโตรเจนภาษาอังกฤษเรียกว่า estrogen dominant เนี่ยมันมีภาวะที่เอสโตรเจนขาดก็ได้ปกติก็ได้แล้วก็เกินก็ได้แต่มีโปรเจสเตอโรนฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยนะครับมันน้อยหรือไม่มีพูดง่ายๆว่ามีความถ่วงดุลซึ่งกันและกันเพราะงั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนนะความไม่สมดุลสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของตัวต่อมลูกหมากจะโตขึ้นได้นะครับในทฤษฎีที่ท่านพูดเอาไว้ของอีกทฤษฎีหนึ่งก็บอกว่า DHT นะครับซึ่งเป็นตัวฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนมาจากเทสโทสเตอโรนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เทสโทสเตอโรนเนี่ยมีเอนไซม์บางตัวนะครับเปลี่ยนมาเป็น DHT ที่สูงขึ้นเขาบอกว่ามีนัยยะที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของการต่อมลูกหมากโตถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราปล่อยให้มีอาการปัสสาวะไม่ดีปัสสาวะตอนกลางคืนหรืออะไรก็แต่ที่หมอพูดไปเมื่อช่วงก่อนหน้านี้มันจะต้องไปดูแล้วครับว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้เราเกิดเนี่ยมันคืออะไรเราเองเนี่ยเราต้องไปดูว่าไอ้ต่อมลูกหมากโตเนี่ยการวินิจฉัยนะครับมีหลายๆอย่างเช่นเรื่องของปัสสาวะเรื่องของตัวขนาดของต่อมลูกหมากคืออัลตราซาวด์นะแล้วก็ไปดูเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมเช่น flowmeter คือการไหลฉี่พุ่งของปัสสาวะหรือไม่อะไรประมาณนี้หรือปัสสาวะ24 ชั่วโมงเอาไปตรวจดูหรือค่า PSA ที่มีนัยสำคัญต่อเนื่องกับเรื่องของตัวต่อมลูกหมากหมอยังเน้นย้ำเสมอว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราปกติเราควรจะต้องมาดูหน้าที่ของอวัยวะเราว่าเป็นยังไงปกติดีหรือเริ่มส่อแววที่จะไม่ดีรวมทั้งตรวจถึงพยาธิสภาพด้วยว่าต่อมลูกหมากเรามีปัญหามากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็จะอัลตราซาวด์จะบอกว่าวัดขนาดเขาจะอ่านมาเป็น volume ว่าปริมาณของมันเนี่ยปกติหรือไม่ปกตินะไม่ปกติก็เกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นอกจากนั้นเนี่ยการดูพยาธิสภาพนอกจากตัวต่อมลูกหมากแล้วยังดูอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นตับมีไขมันเกาะตับไหมนะมีถุงน้ำหรือซีสต์เปล่าในวัดแต่ละอันภายในของเรานะครับไม่ว่าเป็นผู้หญิงและผู้ชายเห็นไหมครับว่าความสำคัญของการที่ตรวจสุขภาพจะบอกว่าเราเนี่ยตรวจเพื่อป้องกันโรคอย่ารอให้มีอาการปัสสาวะไม่พุ่งปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนปัสสาวะคุมไม่อยู่กั้นไม่อยู่นะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พูดไปที่กล่าวมันก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องของอนาคตที่จะต้องหนึ่งมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรากั้นปัสสาวะนานๆนะครับหรือปัสสาวะออกไม่หมดมันก็มีความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้อันที่2เมื่อเรื่องของตัวปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะนานๆเข้าแล้วเนี่ยท่านจะปวดมากๆแล้วท่านฉี่ไม่ออกท่านจะต้องไปหาหมอเพื่อจะให้เขาไปสวนดูขั้นต่อมาถ้าคือเป็นเยอะๆท่อปัสสาวะถูกต่อมลูกหมากมันเบียดท่านก็ต้องไปผ่าตัดโดยการส่องกล้องและต้องท่องแยงเข้าไปในวัดเพศเราซึ่งมันลำบากในการที่จะต้องไปจัดการพวกนี้นะครับเพราะงั้นเพราะว่าต่อมลูกหมากมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ล้อเล่นเราเองแล้วตรวจได้เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยเวลาที่เรามีสุขภาพที่ดีอยู่แล้วเราพยายามที่จะมองว่าจะป้องกันให้ปัญหาพวกนี้มันเกิดได้น้อยลงยังไงพอเป็นปุ๊บการรักษาก็ต้องให้กินยาเพื่อไปบล็อกไอ้กลัวที่เปลี่ยนจากเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายนั่นแหละครับเปลี่ยนเป็น DHT ให้ยาเพื่อที่จะขยายตัวท่อปัสสาวะนะเพราะงั้นเนี่ยเพราะว่าต่อมลูกหมากในเพศชายมันไม่ได้เป็นอะไรที่สนุกเพราะบางขั้นเนี่ยมาไม่ได้แค่กินยาอย่างเดียวนะครับอย่างที่หมอบอกครับที่ต้องไปสวนไปผ่าตัดเพื่อทำให้ท่อปัสสาวะของท่านเนี่ยท่อที่นำน้ำปัสสาวะออกมาจากกระเพาะปัสสาวะได้ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านเริ่มมีอาการ1 2 3 4 5 ที่หมอกล่าวไปตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับเหมือนกับว่าร่างกายฟ้องว่ามาดูเราหน่อยเรามีปัญหาพวกนี้เพราะรู้เร็วรักษาเร็วผลการรักษาดีระยะในการรักษาสั้นและความสำคัญคือค่าใช้จ่ายการรักษาน้อยแต่ถ้าท่านเป็นเยอะเป็นนานนะครับผลการรักษาไม่ได้อย่างที่ท่านคิดก็จะต้องดีนะครับอาจจะไม่ดีก็ได้2ระยะในการรักษาก็ยาวอันที่3ก็คือค่าใช้จ่ายก็มากเพราะฉะนั้นในคลิปนี้สั้นๆคือเรื่องของการมาดูแลสุขภาพก่อนที่จะป่วยดูแลและให้ครบสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวฮอร์โมนต่างๆความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดตีบสารโลหะหนักฝากไว้อีกนิดนึงนอกจากเรื่องของต่อมลูกหมากโตแล้วนะครับยังมีอีกอันหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องของผู้ชายก็คือเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนไม่สมดุลนะครับวิตามินดีท่านต่ำท่านมีความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของตัวมะเร็งต่อมลูกหมากเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจในการดูแลสุขภาพเชิงบูรณาการอย่าตรวจเพื่อรอให้เกิดโรคตรวจน้อยๆไม่คุ้มตรวจให้มากกว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีอะไรที่ปกติอะไรที่ต้องแก้ไขก่อนที่เราจะป่วยคลิปนี้คงมีสาระนะครับมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเท่านี้ก็ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ